ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเกรนิออสคุงนะฮะแล้วตอนนี้ผมเกิดอาการหัวร้อนชั่วขณะหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตาที่แล้วผมโดนเดกุเปิด ulti แบบยับยับเลยนะครับ เปิดแล้วเปิดอีกเปิดไวโคตรๆไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะแล้วก็ bug ด้วยนะครับ เป็นเรื่องของ ตัวละครผม bug อยู่ที่เดิมนะฮะแต่ผมถอดจิตวิญญาณไปที่อื่นนะครับ แต่เดกุมันก็ไปตีผมตรงที่แบบไม่มีอะไรแล้ว แล้วตัวผมก็ถูก warp กลับไป เดินออกไปแล้วก็ถูก warp กลับไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็โดนมัน spam skill ใส่อีกทีนึงนะครับ คนโชคร้ายก็จะเจอแบบ spam skill นะฮะแบบ โดยการโจมตีเปิด ulti ปั๊บพอล็อกเป้าเราปั๊บนี่เราก็อยู่ตรงหน้ามันใช่ไหมมันก็จะ skill spam skill ใส่ผมที่ผมโดนนั่นก็จะคือหมัดรัวหมัดตรงโอ้โห โดนทีเดียวนี่คือหมดหลอดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมมาบ่นให้ฟังแล้วก็จะบอกวิธีการสู้กับเดกูระดับดอม normal ยังไงให้ชนะนะครับด้วยเลเวล150 แล้วก็ต้องมีอัตลักษณ์และอุปกรณ์และ status ยังไงกันบ้างนะครับผมนะ ส่วน item นะครับสิ่งที่คุณควรมีคือต้องมีดาบน้ำแข็งนะครับจำเป็นมากในการ stun นะเพราะว่าหลักๆแล้ว เราจะโจมตีมันด้วยการโจมตีธรรมดามากกว่าการใช้ skill นะครับ หรือก็พอๆกับการใช้ skill นะครับผม ส่วน item ชิ้นนี้ก็ดีนะครับจะช่วยบวกเลือดแล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะช่วยรี stamina ไวขึ้นหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกมันรีไวขึ้นกว่าเดิมนะ หรือผมหลอนไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ส่วนอัตลักษณ์นะครับผมขอแนะนำให้เป็นอัตลักษณ์ที่มี skill ที่สามารถประชิดตัวได้อย่าง ทะลุผ่านนะครับ อันนี้คือ เป็นทางลัดสำหรับคนที่อยากตีบอสและแบบฟาร์มง่ายๆได้ item นะครับผม ปกติผมฟาร์มโดยการตีบอสเดกูนะผมไม่ได้ฟาร์มตามเมืองนะครับหลังจากที่ผมเวล100เพราะว่าการตีเดกูนั้นได้ทั้งเงินแล้วก็ EXP เยอะมากนะครับ ส่วน status นี่ strength ผมจะอัพไปที่350นะครับ speed ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะผมก็เลยไม่ได้อัพเลยนะครับ ต่อไป defense นะครับผมอัพไปที่340เลยนะครับมีแถมอีก60ด้วยนะ อัตลักษณ์อันนี้ก็จะบวกค่าความถึกไปด้วยนะครับเพราะว่ามันต้อง นะเป็นยังไงถ้าไปดูอนิเมะก็จะรู้นะครับว่าทำไมมันต้องถึงบวกอันนี้กับอันนี้นะครับ ส่วน Energy ผมอัพไปแค่55นะครับ ผมแนะนำนะครับให้แบ่งอันนี้เป็น300หรือ Defense เป็น300นะครับแล้วก็เอาไอ้ที่เหลือๆเนี่ยนะครับ มาอัพกับนี้เป็น100กว่าๆนะครับผมแนะนำนะ ที่ผมอัพแบบนี้ก็เพราะว่า ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็ผมมีบวกอันนี้ด้วยผมก็อยาก ยังไงอะใช้ให้มันคุ้มๆแล้วก็ตีโบบะบูมบ้ามไปเลยนะครับนะ แล้วก็ต้องใช้ฝีมือค่อนข้างมากด้วยนะครับจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมจะคลิกไปที่ boss fight เดกุระดับ normal นะครับ normal นะครับ นี่นะครับ กดให้ดูนะครับ กดเริ่มเลยนะครับผม หวังว่าครั้งนี้จะไม่โดน spam skill นะครับ แบบ เปิดไปตานั้นผมเดินไปหามัน มันก็ทำการเปิด ulti ยัดเบ้าหน้าผมเลยนะครับ <laughs> ใจดีกันจริงๆเลย ไอ้เขียว <coughs> ทีนี้ผมเคืองไอ้เขียวมากเลยนะครับ ผมอยากจะฆ่ามันทิ้งให้ไวที่สุดนะ ตอนนี้ ไอ้เขียวแม่งเปิดโปรใส่ผม นี่ถ้าใครมีอัตลักษณ์เหมือนผมนี่ combo เลยนะครับ ฟันดาบทำไมไม่ฟันไม่ค่อยออก ปั๊บปั๊บนี่มันเริ่มที่ใส่ผมละ แล้วก็ตอนที่อัตลักษณ์ผมดำดินนะครับ นี่ เมื่อดำดินเมื่อไหร่จะอยู่ในสถานะไร้ตัวตนนะครับ แล้วก็เวลาใช้ skill 4ด้วยนะ skill ที่มันเขียนว่า power มันทำให้เราไม่โดน damage นะครับ แต่ต้องใช้ถูกจังหวะนะ นี่มันเปิดตีใส่ผมละ ulti ค่อนข้างแรงเลยนะแรงโคตรเลย ปาบปาบ นี่นะครับ combo ไปนะครับ แล้วก็โจมตีธรรมดา พยายามโจมตีธรรมดานะครับ เพราะว่า damage หลักๆ skill มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ผมใช้สำหรับ combo stun มัน แล้วก็ ทำให้ตัวไปประชิดมันนะครับ นี่นะ นี่อัดแกงแบงมันไปเลยนะครับ ผมแค้นมันมากเลยนี่ แม่งตาที่แล้วทำไว้แสบเหรอ ทำไว้แสบเหรอ แสบมากไปวะฮะ ฮะ ฮะ รู้จัก super combo ไหมฮะ อ๋อ ตัวติดสถานะ ปั๊บนี่ผมไล่สถานะละ จากนั้นก็เปิด ulti ปั๊บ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 นี่ไง combo combo นั่นเรียบร้อยเดี้ยง บ้านระเบิด โอเคครับ ชีวิตแรกทำ damage ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีนะครับ ตรงนี้แหละ ชีวิตที่2เนี่ยฮะจะเป็นจังหวะที่แบบตัดสินว่าเราจะสำหรับคนที่ตี damage ลดนิดเดียวไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าชีวิตที่2นี่เป็นการตัดสินนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่า ส่วนอีกชีวิตหนึ่งก็จะเป็น ตอนไว้เผื่อนะครับ combo ไปเลยตุ้มตุ้มตุ้ม ต้องใช้ฝีมือการ combo ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าไปยืนงองแงงใช้ skill แต่มันก็ไม่น่าไหวนะฮะ นั่น เราหน้าเบี้ยวอีกหนึ่ง คิดว่าเฟี้ยวมาหรือว่าไอ้เขียว เปิดติปั๊บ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  ถ้ามีเนตรวงแหวนนะเปิดใส่ไปแล้วนะ โอ้โห คิดว่าเพียวเฮ้ย ไรสถานะไม่ทัน เกือบเดี้ยง ไม่มีเวลาให้กูหายใจเลย โอเคนะครับถ้าผมเปิดทันเมื่อกี้ก็โชคดีนะฮะ ulti นี่แหละคือต้องหลบให้ได้นะครับเพราะว่า damage มันแรงกว่า skill ปกติค่อนข้างมากเลยนะ แบบระดับที่ว่าเวอร์เลยนะครับ นี่ผมเน้นย้ำเลยนะโจมตีปกติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่ต้องเน้น skill มากนะ นี่ไร้ตัวตนนี่ ulti ว่าวนี่อย่างนี้นะครับ ต้องให้ ulti มันว่าวนะครับถึงจะมีโอกาสรอดเพิ่มมากขึ้นนะ ตอนนี้ชีวิตมันเหลือเป็นเบือเลยนะครับ ผมเหลืออีกชีวิตอีกแค่หนึ่งแล้วนะฮะ ก็ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะ เชียบ combo ไปเลยครับจังหวะนี้ นี่ลำไร้สถานะ ตามด้วย นี่ส่งขึ้นฟ้า ยังไงเฮ้ยยังไงยังไง กระเด็นแล้วกระเด็นอีกกระเด็นแล้วกระเด็นอีก กระเด็นแล้วกระเด็นอีก นั่นผมไร้สถานะนะไม่ไงพอดีเบ๊ะ ภาพ สวนกันพอดี ไม่โดนว่ะ ปึ๊บนี่ตีมันได้ประมาณนึงแล้วนะครับ เฮ้ย มัน spam skill นะครับ นี่เรียบร้อย โดนเข้าเบ้าหน้าดอกนี้เป็นไง โอ้โหเจ็บเจ็บหนัก ตั้งหลักขอลานอก ขอลานอกครับพี่ มาเต็มตัวแล้วสถานะปั๊บ combo combo ปั๊บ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 นี่ส่งขึ้นฟ้า โอเคพอเลือดน้อยประมาณ200-300ก็หนีเลยนะครับ นี่ไปเลยรอเลือดดีรอ stamina มาแล้วมาเดินมาแล้วมาเดินมาแล้ว เปิด skill ดิ ไม่เปิดว่ะหนี หนีครับบอกเลยจังหวะนี้หนี เดินไวเกิน อุ้ย แย่แล้ว แย่ของแท้ ปั๊บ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  ไร้สถานะเดี๋ยว ตายไหมเนี่ย โอ้โหเกือบตาย ไอ้นี่มันทำแสบ ไอ้นี่ เฮ้ยแย่แล้ว โหเมื่อกี้เกือบเดี้ยงนะครับถ้าโดนดอกนั้นผมว่าเดี้ยง เตรียมไร้สถานะไว้เลยนะครับ แม่ โอ้ย แย่ละ มะ ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเว้ย เรียบร้อยนะครับ เก็บได้แล้ว ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะ โอ้ยแม่งขยันสแปม skill ชิบหายเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัด ผมไม่แน่ใจนะสำหรับอัตลักษณ์ที่ เป็นระดับ regen มันจะตีแรงกว่านี้นะครับ อาจจะฟาร์ม จะตีง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับ คนโชคดีที่ได้ regen นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาบอกวิธีการตี ดันเดกุระดับ normal ด้วยตัวคนเดียวเลเวล 150 นะครับ ผมตีเสร็จเมื่อกี้ก็เป็น 151 แล้วนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมสำหรับการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม